เปลี่ยนแปลงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอากาลเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน
คนนี้นี่กิ๊กจักรีนะครับเนี่ย
หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิต
คู่แข่ง ชินวัตร
ชินวัตรใช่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 
เจ็บแค่นั้น
เป็นบรรยากาศในห้องซ้อมของวงลุงอยากเล่นนะครับ
ก็คงไม่ตายก็ยังไม่ตายหรือคงไม่ตาย
วันที่3พฤศจิกายนนี้งานลอยกระทง
ธรรมดา
พบกันที
เวลาฟ้าครึ้ม
่ พระราชวังจันทร์นะครับ
เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า